โอเค ผมจะมาทำยักษ์ 3BD Pro ให้ดูพอดีว่าแบบว่านะ ตัวหนาไปหน่อย ยักษ์ 3BD Pro เชือกควาย เย้ <laughs> เชือกขาดครับ ดูเลยครับ ยักษ์ 3BD Pro แก้วแตกเลยครับ ปัญหาที่พบบ่อยก็คือเชือกมันจะขาดปลายครับเนี่ยฮะเวลาที่เชือกมันขาดนะครับ ออกจากเบ้าอ่ะ มันก็จะใช้ไม่ได้เลยแล้ว ผมก็จะโดดไม่ได้เนี่ยผมซื้อมาตั้งหลายเส้นขาดหมดเลยถ้าเป็นเชือกควายครับ เพื่อนๆมีที่ไหนแนะนำบอกด้วยนะครับ ว่าซื้อเชือกที่ไหนดีที่จะไม่ขาดอีกครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของดาราท่านหนึ่งที่เป็นพิธีกรดังเวิร์กพอยต์